เรียนคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ ดร.มัทนา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอกล่าวเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมยังจำได้ดีเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย เทศกาล ที่เรียกกันว่า BIFF เนี่ยนะครับ Bangkok International Student Film Festival เนี่ยได้มีการ ก่อตั้งขึ้นนะครับ แล้วทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีส่วนร่วม เล็กๆน้อยๆนะครับในการสนับสนุน แต่เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้ ได้รับฟังจากสถิติ จากผู้เข้าร่วมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น งานของนิสิตนักศึกษา แต่ว่ามีคุณภาพมากมายนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตการสนับสนุน ทรัพยากรมนุษย์ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง แล้วทาง มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็น ชื่อว่ามหาวิทยาลัยในเชิงสร้างสรรค์นะครับ ก็ได้ผลิตบุคลากรออกมา ไม่ใช่แค่เพียงใน ระดับประเทศ แต่สามารถที่จะเป็นเวทีสำคัญระดับนานาชาติ ซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า งาน BIFF เนี่ยจะเป็นงานสำคัญที่ จะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ผมอยากจะเรียนนิดนึงนะครับว่ากิจกรรมในเรื่องของภาพยนตร์และสื่อ digital content เนี่ย กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการจัด เทศกาล Film Destination โดยทาง กรมท่องเที่ยวนะครับที่สยามพารากอนนะครับ เดือนหน้า หนังไทยก็จะไปฉายที่เทศกาลเมืองคานนะครับ เดือนกรกฎาขออนุญาตพูดนิดนึงเลย เดือนกรกฎาคม 3 4 5 6 เราก็จะมีการจัด First Bangkok International Digital Content and Movie Festival นะครับที่สยามพารากอน จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ จะมีเรื่องของ สื่อต่างๆ รวมถึงภาพยนตร์ด้วย แล้วก็จะมีเวทีให้กับนิสิตนักศึกษา ที่จะมาแสดงผลงาน แล้วก็สามารถปล่อยของออกได้นะครับสู่นานาชาตินะครับ ซึ่ง ผมทราบดีแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิสิตนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะ ขอแสดงความยินดีนะครับอย่างยิ่งนะครับในการที่ ครั้งที่ 5 ของ BIFF เนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนต่อไปในอนาคต คุณเพชรโอสถานุเคราะห์ ดร.มัทนา Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great, great pleasure to be here today at the fifth Bangkok International Student Film Festival. I recall very well 5 years ago when this project started, and now it's so exciting to see that the entries, not only within Asia, but all over the world by students from more than 100 universities, and more than 1,000 entries have occurred this year. I feel that the event is about human resources, and human resources in this case is about creative economy. And you know well that creative economy means improving and supporting the young potentials of our country. And I feel that this stage has proven that the nurturing, the incubating of students here, as well as opening the stage for international students all over the world, will make this event, annual event, a very important stage. The events that we have been experiencing recently, for example, tomorrow, in terms of creative economy and activities related to films, would be the Thailand Film Destination Festival, organized by the Ministry of Tourism. Next month, Thai films will be participating at the Cannes Film Festival. And in July, 2nd to 6th July, we will have our first Bangkok International Digital Content and Movie Festival at the Siam Paragon, which I hope very much will be a big attractive event. And I'm sure very much that the potentials here, the students here, will be able to participate. So I'm so glad that the fifth Bangkok International Students Film Festival will be an example of Bangkok University's attempt to make its name as the University of Creativity. So I hope very much that you will participate today as well as the ongoing events that will take place at BACC. I wish very much the fifth BIFF will be most successful. Thank you.
ค่ะขอบคุณนะคะศาสตราจารย์ดรอภินันท์โตชยานนท์นะคะ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนะคะ เป็นประธานในพิธีค่ะ วางมือบนแท่นประทับนะคะ เพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็น